หวัดดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดสุดสบาย ผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับก็จะมาเสริมเติมให้ไอตัวนี้หน่อยนะครับ ก็คือผมเปลี่ยนสไลด์แต่งของ Bomber ไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เออก็เลยจะมาเสริมตัว guide rod หรือสปริง guide rod แกนไอทั้งชุด guide rod มันหน่อยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเจ้าตัวเดิมมันเนี่ยเหมือนกับว่า fitting มันนิ่มๆหน่อยนะครับ ไม่ถูกใจนั่นเองนะครับ ก็เลยจะมาเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับนี่ เป็นอของ Bomber เช่นเดียวกันนะครับ ซี เอ็น ซี Steel หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Recoil Spring Guide นะครับสำหรับ สามสองศูนย์ พี สามศูนย์ หก นั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมได้มาจาก Lucky Airsoft นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นหลักแบบนี้นะครับ เป็น steel หรือเป็นเหล็กนั่นเองนะครับ สปริงจะเป็นลักษณะเป็นแบนแบบนี้นะครับ จะมีความแข็งเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างที่เขาบอกนะ ตัวนี้ใช้สำหรับ เอ็ม สิบแปด นะครับ ถ้าเกิดเป็น เอ็ม สิบเจ็ด มันจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งคือมันจะยาวนะครับ เป็นอีกลักษณะต่างจากนี้ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ โอเค มาเปลี่ยนกันเลยนะครับ ดูว่ามันจะดีขึ้นไหมนะครับ แล้ว fitting อะไรพวกนี้มันจะดีขึ้นไหมนะครับ เพราะว่าเนี่ยเพื่อสังเกตนี่คือสปริง guide rod เดิมนะ ก็คือมันเนี่ยอ่าโอเค ถ้าเนี่ยมันก็ยังมันก็ก็ฟิตอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเวลาเราขึ้นสไลด์เนี่ย มันจะมีแบบเหมือนหลวมๆหน่อยนะครับ ผมก็เลยลองมาเปลี่ยนดูเนาะ โอเค งั้นเราถอดสไลด์ก่อนนะครับ คือมันจะมีสองอยู่สองแบบนะที่ผมเห็นนะครับ ตัวนี้ก็มีตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แต่ตัวนั้นนะตัวที่มันแข็งกว่านี้มันจะใช้กับ ตัวสไลด์ที่เป็น steel นะครับ ตัวนี้เป็นอลูก็ใช้ตัวแค่นี้พอนะครับ โอเค ก็วิธีถอดก็ง่ายๆนะครับ ปึ้ง แล้วตัวนี้จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกเพื่อนก็คือ เราใช้ตัวปรับ hop ตัวนี้ตัวนี้มันจะไม่ได้ อันนี้นี้ของเดิมนะครับ มันจะใส่ได้ใช่ไหม แต่ตัวนี้มันจะใหญ่ครับ มันจะใส่ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะต้องอาจจะต้องทำการแต่งตรงนี้ หรือว่าเขาจะมีวิธีปรับ hop ยังไงก็ไม่รู้นะ เห็นมันมีรูตรงนี้ด้วย เดี๋ยวค่อยคิดหาวิธีการเอานี้ <laughs> ตัวนี้ใส่ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปคิดอีกทีแล้วกันเนาะ ก็คือวางไปได้เลยนะ นี่ โอ้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยมันก็มีตัวปรับ hop เหมือนกันนะครับนี่ อ่า แล้วเดี๋ยว อ่าไอตัวนี้จะแก้ไขไงเดี๋ยวผมไปคิดอีกทีนะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวฉีดซิลิโคนหน่อยนะครับ เพื่อให้มันลื่นๆนะ เวลายิงเนาะ ก็ประกอบไปได้เลย <laughs> มันจะแน่นหน่อยนะครับ มันจะเหมือนกับว่ามิติหรืออะไรเงี้ย มันอาจจะ ไม่ได้กันนะ โอเค ลงแล้วนะครับ ก็มันอาจจะไอ้นี่สักหน่อยต้องจูนมันหน่อยนะครับ แล้วก็ยิงไปสักพักมันคงจะลงตัวนะครับ ตามปกติของพวกอะไหล่พวกนี้นะครับ นี่ โอ้ เป็นไงครับนี่ <laughs> แรงเลยครับ แรงเลยแล้วก็ fitting แน่นขึ้นนะครับ ก็คือขยับน้อยลงนะครับ นี่ แล้วก็เหนี่ยวไกทิ้งนะครับ นี่แน่นปึกเลยนะครับ fitting ดีเลยนะครับสำหรับเจ้า guide rod ตัวนี้นะ โอเค ลองใส่ดูว่ายิงเป็นไงนะครับนี่ อ่า ค้าง ค้างสไลด์ปกตินะครับ กดสไลด์นะ โอเค ผมลองยิงดูนะ ยิงเปล่านะครับนี่ ไม่มีลูกนะ โอ้โห แรงมาก รออีกทีนะกดไว้นะแล้วก็ยิง โอ้โหแรงมากเลยนะ สปริง guide rod ตัวนี้เจ๋งมากเลยนะครับ นี่ใช้ได้เลยนะ ก็เป็น item อีกตัวหนึ่งนะที่เอามา ใส่ให้มันผสานกันกับเจ้าตัวสไลด์ตัวนี้นะครับ มาแนะนำเพื่อนๆเนาะเผื่อใครแต่งเปลี่ยนอะไรอย่างนี้อาจจะต้องเพิ่มเติมบางตัวเข้าไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆก็หวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆบ้างนะครับ ผิดพลาดไปใดต้องขออภัยนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ